อ๋อเฮ้ยโอเ้เปิี่ยรถก็ต้องใช้ทำไงวะเนี่ยหาที่เปลี่ยนจาะระบีอคอกซิ่งใหม่ดิตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายถึงแล้วเราจะพามาทำไมที่ศูนย์ที่นี่เขามีซ่อมคอกซิ่ง,ท,ง,งที่ไหนกันเล่ามัว่วปะเนี่ยอา้าวแล้วทำไมจะไม่มีเคยมาหรือไงที่นี่เขาทำได้จริงเหรอจ้าที่รักจริงค่ะ มีต้อนรับค่ะมิช่อูคอกซิงไปอยากขี่นวะว่าของจริงต้องที่นี่ผมจะเปลี่ยนจารบีกับลูกจัดไปค่ะรถอะไรก็ซ่อมได้เพราะตอนนี้ศูนย์อิซุสุใกล้บ้านคุณพร้อมให้บริการซ่อมกระบะคอกซิงแล้วเพื่อให้มั่นใจว่ารถคุณได้รับการใส่ใจในทุกรายละเอียดก่อนการเปลี่ยนจารบีช่างจะเช็คสภาพยางและเพลาพร้อมตรวจสอบการสันคอนของลูกปืนลอ้อ ที่ศูนย์บริการเราใช้อะไหลแท้ไม่มีเทียมจารบีลิเทียมคอมเพล็กซ์คุณภาพสูงทนความร้อนได้ดีกว่าเหมาะกับรถคอกซิ่งบรรทุกหนักพร้อมเครื่องมือพิเศษทําให้รถคุณไม่ช้าเพราะใช้เครื่องมือหลุดเพลาที่ออกแบบมาโดยเฉพาะจารบีแทรกซึมได้ทั่วถึงงานเสร็จไวด้วยเครื่องอัดจารบีลูกปืนล้อไม่เสียหายเพราะปรับตั้งด้วยตาช่างกิโลสปริงและยังมั่นใจได้ว่าน็อตทุกตัวถูกขันแน่นอย่างเหมาะสมเพราะใช้ประแจปอนขันทุกตัวตรวจสอบงานก่อนส่งมอบตามมาตรฐานของศูนย์บริการให้คุณวิ่งงานได้อย่างมััั่นใจปลลอดภยท้งรถแะคุณ เราเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วครับและแน,แน่นอนราคาไม่แรงอย่างที่คิดอยากซิ่งต้องวิ่งเข้าสูนอยากซิ่งแรงๆอยากแซงวัสดุต้องหยุดที่สูนอิสุส